สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว
แก
YouTube ครับ
แกบอกว่าอะไร รถอันนี้ร้อยร้อยปีหรือเปล่า
อ๋อ วันนี้
ไหนจะทำวิดีโอพ่อใหญ่เหรอ
วันนี้มีแขกมาเยือนครับ
เน่เน่พ่อใหญ่
มาจากเอ่อ you land come from
อ่ะ
ถามว่ามาจากประเทศอะไร
เออเอสวิตเซอร์แลนด์
โอ้สวิต
สวิตเซอร์แลนด์
โอ้
good man good man
เอ่ อ เอ่อ
สวิตเซอร์แลนด์
what what's your name?
ด็อกเตอร์พี
Doctor Free
ด็อกเตอร์พี
Doctor Free โอ้โอเคโอ้ my god โอ้ very good
ด็อกเตอร์พี
เอ่อ เดี๋ยว
ด็อกเตอร์พี มิสเตอร์พาราดอบเลน
เดี๋ยวเชิญดูรถหน่อยเอ่อ
นี่ เออเน่เน่
ไล่บ่ไล่บ่มักบ่จังสิ
แกแกบอกหล่นหล่นลอยปีแล้วนี่
โอ้โห six six year
Six year no hundred year six year no hundred year อ๋อ
หกปี
six year
นี่นะครับฝรั่งมาเห็นคันนี้นะครับผม
อ่า
ถามด้วยถูกใจไหม
เดี๋ยวเร็วลุกลุก
อยู่ ไล่บ่ไล่บ่ นี่อยู่
นี่แซ่กระพุดกระพุด
นี่นะครับผม
กระพุดลุก ไม่ไม่ start start
นี่นะ ฝรั่งมาเห็นนี่โอ้ Amazing Thailand ว่ารถอะไรนะครับนี่เอามาทำแบบนี้เนี่ย
more
ฝรั่งบอกว่ารถเป็นร้อยปีตามจริงไม่ถึงนะ
more more start one two start อีกไว้ชี
นี่สตาร์ทมือนะยู เนี่ยระบบสตาร์ทมือเดี๋ยวเอาเอาเอา
แคท two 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 start
กุญแจ เดี๋ยวผมไปเอากุญแจมาให้
มา start two two
ฝรั่งดูหน่อย หึ นี่นี่นี่สตาร์ทมือนี่กุญแจมันอยู่นี่นะครับเนี่ย นี่นะกุญแจมันเนี่ย
one start
<laughs> นี่นะกุญแจนะ
อ่า
โอ้ you you เดี๋ยวจะโชว์หน่อย
เน่เน่ look look show you start
you ลูกโชว์
start show you start ติด
หมุนไหววะติดไหม
ทำเอา
ต้องใส่ปอกเลย
ต้องใส่ปลอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา show you start
โอ้
ให้ตะลุยังวะ
เดี๋ยวปิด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 เกียร์เดี๋ยวไปวิ่งทำปอกไปเอาไปเปิดตั้งนี่เลยก็ได้
ไหนสตาร์ทตรงไหน อักทุง อักทุง
นี่นะครับฝรั่งมาเห็น
เน่เน่ show you start start
ของไทยเนี่ยโอ้โห ว่าอยู่ทำเฮ็ดอีหยังกันเนี่ย บ้านอยู่บ่เคยมีจังซี่โอ้
ไม่เคยมีหรอก
นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างโตจะ
นะเนี่ย two start เนี่ยสตาร์ท แน่ดูกิน
โอ้โอเคนี่ สตาร์ทมือ
สตาร์ท เนี่ยสตาร์ทสตอง จะได้หัวเราะชอบใจ มา second hand วัด
พี่ พี่เดือดสารน้ำมันได้ไหมครับ
หืม สายน้ำมันเอามาอยู่แล้วครับ อ๋อนี่นะครับ
ไฟ
เสียงอาจจะดังหน่อยๆนะครับผม
ต้องต้องเปิดเพลงสตาร์ท
ก็ เป็นบรรยากาศ ที่อู่ของช่างตูนะครับ อยู่ที่บ้านโคกเขาพัฒนา ครับ อันนี้เขามาทำอะไรกันไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้ทำมือหมุนทำกุญแจครับ อันนี้สงสัยจะเป็นนายพรานครับเนี่ย ล่าหนูแน่ๆเลยเนี่ย นี่นะ ก็สำหรับท่านใด สนจิตสนใจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ติดต่อช่างได้เลย หรือจะทักมาหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาหาช่างนะครับ ราคากันเองครับ ถ้าบอกว่าดูมาจากช่องของผมเนี่ยมีราคาพิเศษลดให้ครับเนี่ย แม่นบ่
ครับได้ครับโอเคเลยครับ
<laughs>
ที่ที่ที่ทำแบบแบบพอดีๆไงผมผม
ตรงนี้ในที่มันเผากระโดดกระโดด
แบบที่ว่าทุบได้
นี่นะคันนี้เป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับเนี่ยมี ไดสตาร์ท แต่ว่ารถนี่ไม่มีแบต พวงมาลัย power ระบบเบรก เอ บี เอส ว่ะ
ครับ
หรือตุกตุก <laughs> เบรกยังไม่ได้ทำนะครับเนี่ย
จุดกล่องได้เลย
ดูรถ <laughs> จูนกล่อง remap <laughs> แรงม้าอยู่ที่ไรเนี่ยช่างตรงนี้เนี่ย
ร้อยสิบครับร้อยสิบ
ร้อยสิบซีซี
ครับร้อยสิบครับ
หมามีจักตัว
เซเว่นนั่นน่ะฟิฟฟี่
ด้วยดูดหมด <laughs> ช่างบอกไม่มีแล้วดูดหมดแล้วอ่ะ <laughs> ขำๆนะครับผมโอ้ย นี่นะครับบรรยากาศรอบๆกันเองกันเองครับ
กระตุก นี่ขอโทษที
สบายสบาย
ค่ะค่ะนี่ลูกค่ะ
นี่ครับแต่ว่า ฝรั่งมาเห็นคันนี้โอ้ Amazing Thailand มันยิ่งกว่าอีแตนซิ่งอีกเนี่ย เอารถอะไรมาทำแบบนี้เนี่ยว่า เป็น ทาทานะครับ โอ้นี่นะ มีช่องดีนะครับเนี่ย สติกเกอร์ผมเป็น เอฟ ซี ของ นี่นะครับหมูเห่าเครื่องบินเนี่ยเขาให้สติกเกอร์ผมมานะครับดูช่วงล่างหน่อย
โอเคแกบอกว่าหายไปดูรถปิกอัพไป โอเค
ช่วงล่างยังดีๆอยู่นะครับ ถอดถังแก๊สออกมาแล้วแต่ว่า ท่อ ท่อยังไม่ได้เดินนะครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตอนรถเสร็จ
แหมสตาร์ทได้ยัง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวผมไล่น้ำมันแป๊บนึง
นี่ นะเออเดี๋ยว
เดี๋ยวช่าง
เออประมาณห้านาทีนี่จะบอกเขาใหญ่ให้
จะสตาร์ทให้ดู
five minute five minute show you start five minute five minute เออห้านาทีห้านาทีห้านาทีตัวนี้
ต้องให้ยูสตาร์ทดู จะสตาร์ทไหวบ่
อ๋อแก
แต่
no strong ไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ no strong
โอ้นอสตองไม่มีแรงแล้ว
ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นิดหน่อย
โอ้
strong power
แต่ว่า เครื่องมันอยากหลวมอยู่
เครื่องมันหลวมอยู่แล้ว เดี๋ยวรอเอาเครื่อง สิบห้าแรงมาใส่
thirty power
เดี๋ยวเอาเอาใส่เครื่องเผาๆไปก่อน
โอ้
ฝรั่งกับเครื่องอันนี้อายุพอๆกันนะครับเนี่ย <laughs> ฝรั่งเนี่ยเจ็ดสิบเครื่องอันนี้ก็รุ่นน้องมาไม่กี่ปีนะครับเนี่ย
แกบอก อันนี้ แกแกแปดสิบแปดสิบสามแล้วอันนี้
เนี่ยนะ ฮะ
แกแปดสิบปีหน้าแปดสิบสามเนี่ย
ปีหน้าแปดสิบสามโอ้ my god โอ้นี่นะแปดสิบสามดูยังหนุ่มอยู่เลยนะ
เออแก หนูว่าแกยัง sexy man eighty year next year โอ้ย
โอ้กดเออ โอ้แปดสิบสามเรายัง
แปดสิบ
ใช่
หนุ่มฟิตปึงเลยอ่ะ
สามปี
จะเก้าสิบปีเลยยังแข็งแรงปังบังอยู่
นี่ ดูแฟนนะแฟนอายุเท่าไหร่ครับพี่
สี่ห้า
สี่ห้าโอ้ครึ่งหนึ่งครับ
นี่แปดสิบแปดสิบสามปีหน้าแปด
ห่างกันสี่สิบปีครับโอ
สิบสาม้
ยขนาดนี้ยังหาเงินให้เมียไซสบายเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยม
Market later รู้ five minute five minute show you start
นี่นะ
เดี๋ยว ผมทำ
you want to go now?
เดี๋ยวผมทำ
เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวผมทำ
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฝากเออสงสัยจะไปช้อปปิ้งตลาดนัดวัดกลางครับเนี่ย โอ้ยฝรั่ง
โอ้ยอยู่แก่แปดสิบนี่เนี่ย
แปดสิบสาม <laughs> นึกว่าจะเจ็ดสิบกว่า โอ้
แสดงว่าแกยังแข็งแรงดี
อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาคอยดูช่าง
เขา
ทำอะไรแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเสียงจะเป็นยังไง
รถโอ้รถแกว่ารถ ไม่กลัวแต่โทษนัก
เดี๋ยวมาดู หนูทดลองครับคนนี้
ต่อต่อไหมเรา
<laughs> จะทำการสตาร์ทให้ดู
อันนี้ไม่ไม่
ต่อแล้วก็ใส่น็อตก็ได้เด้
ให้กันพัด
<laughs> กันลื่น <laughs> เห็นนะ <laughs> ต้องทดสอบว่าหลุดหรือเปล่า
ทิศทิศ ทิศแยกทิศแยกก่อนเด้อ
เอ๊ะ ฮะ
เพราะว่าผมใส่ไอ้น้ำมันใหม่ แยกก่อน
แยกยังไง
หมุนหมุนหมุนทวนก่อนเนี่ยแยกเออไล่ก่อนไล่ก่อนดูมือได้ได้ทิศ
ไล่นะ ถ้าเอาใจ
ติดไหมมือ
ให้มันดังกึดกึดก่อน
ไม่ติดหรอก
เดี๋ยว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 
โอ้มันไหวแรงดี
พ่อยังอยู่เหรอ
เออท่อยังไม่ได้ต่อท่ออยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับเนี่ย
พี่เอาครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
พี่พี่เอาไปได้อีกเดี๋ยว
จะรุดจะรุดตีปากใช่ไหม <laughs> โอ้ต้องไล่น้ำมันหน่อยนะครับว่าถ่ายน้ำมันออก มันหนักด้วย
ตาม
แต่ว่าไม่ได้นะ
อืม
อืม
ใส่แบตดีกว่า
โอ้แบตเนาะ
ควันออกแล้วเทป
ควันออกแล้ว
ฮอตแล้ว
โอ้ติดแล้วครับเสียงเครื่อง โอ้ โอ้เสียงเครื่องเนี่ยอย่างกับพายุเข้า ต่อไป โอ้ โหมากเลยครับเสียงเครื่องยนต์นะ ครับ วิดีโอชิ้นนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ